องค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตร่วมขบวนแห่พระกับศาลเจ้าบางเหนียว เพื่อสืบสานประเพณีถือศีลกินผักประจำปี 2555 เมื่อวันที่ 20 ตุลาคม 2555 เวลา 8 นาฬิกา 30 นาที นายบุญเสริม สุวรรณรัฐภูมิ ที่ปรึกษานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต พร้อมด้วยนายประดิษฐ์ แสงจันทร์ ประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต นายธีระ เจียสกุล สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต และนายสาโรจน์ อังคณาพิลาศ สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต เข้าร่วมขบวนแห่พระรอบตัวเมืองภูเก็ตกับศาลเจ้าบางเหนียว โดยได้ขับรถสามล้อแจกไอติมหรือแกตเหล็งบ้านเราให้กับพี่น้องประชาชนชาวภูเก็ตและนักท่องเที่ยวที่มาชมขบวนตลอดเส้นทาง เพื่อสืบสานประเพณีถือศีลกินผักจังหวัดภูเก็ตที่มีขึ้นในระหว่างวันที่ 15 กันยายน ถึง 23 ตุลาคม 2555 สำหรับประเพณีถือศีลกินผักเจี๊ยะฉ่าย ได้เริ่มขึ้นครั้งแรกที่หมู่บ้านไล่ทูหรือในทู ซึ่งเป็นหมู่บ้านกะทู ตำบลกะทู จังหวัดภูเก็ต คนจีนในกะทูสมัยนั้นมีความเชื่อและศรัทธาในพระจีน ซึ่งประกอบด้วยเซียนหรือเทวดาหลายองค์ ตามลัทธิเต๋าที่ตนนับถือ เมื่อมาบุกเบิกพื้นที่ทำมาหากิน จึงหาวิธีแก้ไขทุกข์ภัยธรรมชาติต่างๆ โดยการอัญเชิญพระหรือเจ้าแต่ละองค์ที่ตนนับถือมากราบไหว้บูชา ให้คุ้มครองปกป้องรักษาตนและครอบครัว ท้องถิ่นที่ตนอาศัยอยู่ให้ร่มเย็นเป็นสุขโดยทั่วกัน ต่อมาได้มีคณะงิ้วเดินทางมาจากเมืองจีน มาปักหลักแสดงอยู่ที่บ้านกะทู แต่ผู้แสดงในคณะงิ้วเกิดเจ็บป่วยขึ้น จึงมีความเชื่อว่าพวกตนละเลยไม่ได้ประกอบพิธีกินผัก ซึ่งเคยกระทำเป็นประจำทุกปีที่เมืองจีน จึงตกลงกันประกอบพิธีกินผักขึ้นที่โรงงิ้ว ภายหลังการประกอบพิธีกินผักที่โรงงิ้วเสร็จแล้ว โรคภัยไข้เจ็บต่างๆ ก็หายไปจนหมดสิ้น สร้างความประหลาดใจให้ชาวกะทูเป็นอย่างมาก จึงนำวิธีการประกอบพิธีกินผัก เพื่อประกอบพิธีถือศีลกินผักในชุมชนชาวกะทู และได้เริ่มพิธีกินผักที่บ้านกะทู ตั้งแต่วันขึ้น 1 ค่ำไปจนถึงวันขึ้น 9 ค่ำ รวม 9 วัน 9 คืน เพื่อการถือศีลปฏิบัติธรรม ชำระร่างกายและจิตใจให้บริสุทธิ์ สร้างความเป็นสิริมงคลแก่ตนเอง ครอบครัว และท้องถิ่น